การสำเร็จการศึกษา การสำเร็จการศึกษา นักศึกษาจะต้องปฏิบัติดังนี้ครับ หนึ่ง ต้องมีค่าระดับหรือเกรดเฉลี่ยสะสมไม่ต่ำกว่า สามจุดศูนย์ศูนย์ ครับ
สอง ต้องผ่านการสอบวัดคุณสมบัติหรือ Qualifying Examination เพื่อเป็นผู้มีสิทธิ์ขอทำวิทยานิพนธ์ เสนอวิทยานิพนธ์สำหรับระดับปริญญาเอก
สาม เสนอวิทยานิพนธ์และสอบผ่านการสอบปากเปล่าขั้นสุดท้ายโดยคณะกรรมการที่คณะแต่งตั้ง
สี่ จะต้องได้ระดับ P หรือผ่าน ในการสอบภาษาต่างประเทศตามเกณฑ์ของมหาวิทยาลัย และหลักสูตรกำหนด ก่อนการสอบวิทยานิพนธ์
และ ห้า จะต้องได้รับระดับ S หรือหมายถึงได้หน่วยกิตครบตามจำนวนในระดับใช้ได้ในการสอบวิทยานิพนธ์ และส่งวิทยานิพนธ์ฉบับสมบูรณ์ พร้อมบันทึกวิทยานิพนธ์ฉบับเต็มหรือ Full Text ลงแผ่น ซี ดี ให้มหาวิทยาลัยเรียบร้อยแล้วนะครับ
เมื่อสิ้นภาคการศึกษา นักศึกษาที่คาดว่าจะเป็นภาคสุดท้ายที่จะสำเร็จการศึกษา ให้ทำหนังสือยื่นต่อมหาวิทยาลัยภายใน สามสิบ วัน นับจากวันเปิดภาคการศึกษา เพื่อขอให้มหาวิทยาลัยเสนอชื่อ และขออนุมัติประกาศนียบัตร หรือปริญญา ต่อสภามหาวิทยาลัยต่อไปค่ะ